มาค่ะ วันนี้ขอพลังงานความรัก ความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้เป็นจะเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว รักเก่าๆนะคะ จะย้อนกลับมานะคะ มาเป็นแสงแสง ในความมืดของชีวิตคุณเลยค่ะ แล้วก็มีการเฉลิมฉลองนะคะ เอาละค่ะ ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ความรักของคุณนะคะ เห็นได้ชัดว่ารักเก่าความสัมพันธ์จะเติมเต็มและคุณจะได้พรแห่งความหวังนะคะ คนที่รอความรักนะคะ รอรักที่คู่ควรกับคุณนะคะ คุณสมหวังแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ความรักที่คุณเฝ้ารอกำลังเดินทางมาหาคุณแล้วค่ะ คุณที่เห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าไพ่สามใบนี้ชัดเจนมาก รักแท้ของคุณกำลังย้อนคืน หรือจะปรากฏขึ้นอย่างปาฏิหาริย์นะคะ ฟังให้จบนะคะ นี่อาจเป็นสัญญาณจากหัวใจของเขาที่ยังผูกพันกับคุณอยู่ในอดีตชาติเลยนะคะกำลังย้อนกลับมาแล้วค่ะ Six of Cups นะคะ รักที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติปางก่อน หรือคนที่เคยผูกพันลึกซึ้งกับคุณมาก่อนในชีวิตนี้นะคะ อาจจากกันไปด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งคุณและเขาก็เข้าใจแล้วรู้มันเหมือนมีสัญญาณใจต่อกันว่าวันหนึ่งเราจะมาพบกันนะคะ อาจจะเป็นรักแรกที่จากไปแล้วนะคะ ที่ยังคงคิดถึงอยู่ในลึกๆหัวใจนะคะ เป็นสายสัมพันธ์เก่าๆที่ยังไม่จบนะคะ บอกได้เลยว่าในช่วงเวลาที่อาจจะพบเจอกันนะคะหกวันต่อจากนี้หรือหกสัปดาห์ต่อจากนี้ค่ะ หรือในช่วงที่คุณไปยังสถานที่เดิมๆที่เคยเจอกันที่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน แบบนั้นนะคะ อืมนะคะ The Star นะคะ คือไพ่แห่งพรแห่งจักรวาล ความหวังการเยียวยา และพรหมลิขิตชัดเจนมากนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ บอกเลยนะคะว่าไพ่ใบนี้คือหนึ่งในไพ่ที่พลังงานสูงสุดของเรื่องรักแท้ค่ะ หมายถึงความสัมพันธ์ที่จะเยียวยาหัวใจทั้งสองฝ่ายค่ะ เป็นความรักที่มีความหวังซึ่งกันและกันนะคะ จะนำพาชีวิตทั้งคู่นะคะ ไปสู่การเติบโตทางด้านจิตวิญญาณนะคะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะจากกันไปแล้วไปเรียนรู้จนเติบโตทางจิตวิญญาณแล้วพบเจอกันอีก เขาคนนี้คือแสงหลังความมืด เขาอาจจะมาหลังจากที่คุณเพิ่งปล่อยวางอดีต เจ็บจากรักครั้งเก่า หรือผ่านบททดสอบครั้งใหญ่ในใจแล้วนะคะ คนนี้จะปรากฏสามถ้วยนะคะ คือการเฉลิมฉลองความสุขนะคะ ความสัมพันธ์ในวงสังคมนะคะ เขาอาจจะเข้ามาแบบไม่ต้องพยายาม เพียงแค่คุณอยู่ในพลังงานของความสุขและการแบ่งปันเท่านั้นค่ะ เขาจะเข้ามาเอง อาจจะไปเจอกันในงานปาร์ตี้ หรือคุณไปร่วมกิจการอะไร หรือแม้แต่คุณ take คอร์สเรียนเรื่องจิตวิญญาณนะคะ วงสังคมของคุณที่เป็น หรือแม้แต่คอมเมนต์นะคะ เจอกันในคอมเมนต์ในช่องของอาจารย์ก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ อะไรบางอย่างที่เขาเห็นคุณ และเขาก็เข้ามาทักคุณจากการที่เขาเห็น ฉะนั้นบอกเลยพลังงานตอนนี้ของคุณสำคัญมากค่ะ ยินดีด้วยค่ะ